สวัสดีค่ะ วันนี้มาติดตามกับการพยากรณ์อากาศ ประจำวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบสองนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างยังคงมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากเป็นบริเวณจังหวัดมุกดาหาร นครราชสีมา สุรินทร์ บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ทิศทางลมเป็นทิศลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็วอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ต่อไปเป็นการพยากรณ์อากาศใน เจ็ด วันข้างหน้าแบ่งเป็น สอง ช่วง ช่วงแรกคือ ยี่สิบเก้า กันยายนจนถึง สอง ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างยังคงมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่งเป็นร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ ทิศทางลมไม่แน่ทิศเป็นลมแปรปรวน ความเร็วอยู่ที่ สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุดคาดว่าอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส และอุณหภูมิต่ำสุดคาดว่าอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส ต่อไปเป็นช่วงที่สองของวันที่ สามถึงสี่ ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างยังจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าและมีลมแรงค่ะ อุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส ทิศทาง ทิศทางลมเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ความเร็วอยู่ที่ สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ โดยมีฝนเล็กน้อยบางส่วนของภาคนะคะ ส่วนมากจะเป็นทางตอนล่างของภาคค่ะ อุณหภูมิสูงสุดคาดว่าอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส และอุณหภูมิต่ำสุดคาดว่าอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ ในช่วงนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างยังคงมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ ขอให้ประชาชนระวังอันตรายที่เกิดจากฝนตกหนักและลมกระโชกแรงด้วยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน